สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูอบอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งประโยคสระเอนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนกันนั้น คุณครูมีบทกลอนเกี่ยวกับสระเอมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ และรอบที่สองให้เด็กๆอ่านตามครูไปทีละวรรคนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ ตาเข กะตาขำ ตาเข กะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำ ชอบร้องเฮ ส่วนตาเข ชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเข กะตาขำ เอาละค่ะเด็กๆ รอบนี้ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ตาเข กะตาขำ ตาเข กะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำ ชอบร้องเฮ ส่วนตาเข ชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเข กะตาขำ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านบทกลอนนี้ให้คล่องนะคะ
หลักการเขียนประโยค ประธาน ประธานคืออะไร ประธานก็คือ คน สัตว์ สิ่งของ ที่กำลังจะทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะ ต่อมากริยา ก็คือ อาการ การแสดงอาการ เช่น กิน เดิน ดู นอน นั่ง และส่วนที่สามนะคะ ก็คือกรรม กรรมเป็นส่วนที่ช่วยบอกว่าทำกริยาแล้วเป็นอย่างไร หรือทำกริยานั้นกับใครนะคะ ตัวอย่างเช่น แมวกินปลา แมวก็คือประธาน กินก็คือกริยา ปลาก็คือกรรมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปแต่งประโยคกันนั้น เราไปสรุปกันก่อนนะคะว่า ประโยคคือ ข้อความที่สื่อความหมายได้ชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีบทเพลงประโยคสามส่วนมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องฝึกประกอบท่ากันค่ะ
บทเพลงประโยคสามส่วน คุณครูก็มีท่าประกอบบทเพลงมาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันนะคะ ไปดูท่ากันเลยค่ะ เด็กๆตั้งมือไว้ด้านบนนะคะ นับแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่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  เอาละค่ะเราไปประกอบท่าประกอบเพลงกันเลยค่ะ ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั่นคือประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั่นคือประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน โอเค จบแล้วค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้กันนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่อัดวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ
เราลองไปฝึกแต่งประโยคคำสระเอกันค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูให้มาก็คือคำว่าเวลานะคะ เราจะไปแต่งประโยคกันว่า ฉันดูเวลา ฉันก็คือประธาน ดูก็คือกริยา เวลาก็คือกรรมนะคะ ตัวอย่างที่สอง แม่ดูเวลา ตัวอย่างที่สาม ตามีเวลาดี เราจะรู้นะคะว่าใครกำลังทำอะไรนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คุณครูให้คำว่า ขาเก การแต่งประโยคข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ปูนา มีขาเก ปูนา จะเป็นประธาน มี เป็นกริยา ขาเก เป็นกรรมนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ฉันดูปูนาขาเก ตัวอย่างต่อไปนะคะ แม่มีปูนาขาเก สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย และมีตัวเลขไทย อาราบิก แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ บรรทัดต่อมาให้นักเรียนเขียนคำว่าแต่งประโยค ซึ่งการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะคำว่าเท ให้นักเรียนแต่งประโยคในบรรทัดที่คุณครูติ๊กถูกนี้นะคะ และข้อสอง คำว่าเซ นักเรียนแต่งประโยคในบรรทัดที่มีติ๊กถูกนี้นะคะ ข้อสาม คำว่าเจ ข้อสี่ คำว่าเฮฮา ข้อห้า คำว่าเวที เด็กๆไปฝึกแต่งประโยคง่ายๆมานะคะ ไม่ต้องเอายากเกินไปเนาะ เอาที่นักเรียนทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ